วันนี้พามาดูห้องน้ำราคาไม่แพงนะครับ สร้างด้วยโบกปูนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยโบกปูนมันคืออะไร มันเป็นจังใด นี่นะครับ โบกปูน ใช้ไป 4 อันต่อห้องน้ำ 1 ห้อง 1 2 3 4 จะพาดูข้างใน ข้างในจะเป็นแบบไหนมาดูกัน นี่เลยข้างใน นี่ เดินเข้ามาแบบนี้ มันก็กว้างอยู่นะครับ นี่ สุดแขนเลย นี่เราดู ราคาไม่แพงด้วย แถมทำง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดประตู นี่นะครับเป็นชิดอีกฝั่งหนึ่งกว้างอยู่นะครับ ข้างบนก็เป็นแบบนี้ ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้เลย และนี่ก็คือด้านหลังครับ สามารถทำเองได้คนเดียวเลย ราคาประหยัดนะครับ ใช้ได้จริง ดูวิวด้านหลังกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นทุ่งนาเลย นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านนะครับ